ทีนี้นะครับเราก็มาดูข้อที่ 4 นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าจากข้อที่ผ่านมานะครับ จงหาฟลักซ์แม่เหล็กที่ผ่านขดลวดนะครับ เมื่อระนาบขดลวดทำมุม 30 องศานะครับ ตรงนี้ กับสนามแม่เหล็กนะครับ ซึ่งตรงนี้ ต่างจากข้อเมื่อกี้ก็คือตัวของมุมนะครับ อันนึงมุม 90 อันนึงมุม 30 นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือจาก 90 ตรงนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนให้เป็น 30 องศานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเปลี่ยนตัวของไซน์นะครับ ตรงนี้ จากไซน์ 90 นะครับ ก็จะเป็นไซน์ 30 องศานะครับ ซึ่งไซน์ 30 องศาตรงนี้นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ 1 ส่วนด้วย 2 นะครับ ตรงนี้ 1 ส่วนด้วย 2 นะครับ นอกนั้นทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เราจะมาคำนวณแค่ตรงนี้ใหม่นะครับ เราก็จะได้เขียนมาใหม่นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ 100 เหมือนเดิมนะครับ คูณ 10 กำลังลบ 4 นะครับ คูณอยู่กับ 1 ส่วน 2 นะครับ ก็คือค่าไซน์ 30 นะครับ โจทย์ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เราเปลี่ยนแค่มุมแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำเอา 100 หาร 2 นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือเท่ากับ 50 นะครับ คูณอยู่กับ 10 กำลังลบ 4 นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะได้ฟลักซ์แม่เหล็ก ของเรานะครับ เมื่อระนาบ ของขดลวดนะครับทำมุม 30 องศากับสนามแม่เหล็กนะครับ มีค่าเท่ากับ 50 คูณ 10 ยกกำลัง 4 นะครับ ตรงนี้ซึ่งในช้อยไม่มีนะครับ เราก็จะเลื่อนจุดนะครับ ตรงนี้ เลื่อนไป 1 2 นะครับ เราเลื่อนไป 2 จุดนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ฟลักซ์แม่เหล็กนะครับ มีค่าเท่ากับ 0.5 คูณ 10 กำลังลบ 2 เวเบอร์นะครับ ตรงนี้ ฉะนั้น ข้อที่ 4 นี้เราจะตอบข้อที่ 3 ครับ ซึ่งจะเหมือนกันกับข้อที่ 3 เลยนะครับ เราจะเปลี่ยนแค่ ค่าของตัวมุมนะครับเซตานะครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับ วิธีทำก็เลยเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างตรงนี้นะครับ เลยตอบข้อที่ 3 ครับ